ขบวนรถเร็วที่ 102 เชียงใหม่กลางเยกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จอด รอเข้าหลีก สถานีทับกฤชครับ รีบายหมายเลข 5205 ครับ ทำขบวน เจอกันที่สถานีทับกฤชครับ ทับกฤชครับ ติดไวหมายเลข 5205 ครับ ไปแล้วออกจากสถานี ทับกฤชแล้วอีกที่หนึ่งสถานี ปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพ ปานตาเคช่องแคตาแสง ปันเม ลพบุรี หนอง โดปานหมอ ท่ามเรือช่วงข้างป้าเจ้าชี อยุธยา รังสิต ดอนเมืองถึงไปทาง กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
มาแล้วถึงทับกิจแล้ว
สถานีทับกฤชครับ
เลยนครสวรรค์มาแล้ว ประมาณ4 โมงกว่าๆ 5 โมงนี่แหละ
ไปแล้วขบวนรถธรรมดาที่ 201 ครับ ออกจากสถานีทับกฤชครับ